เทียนนี่เป็นฟ้า
ว่าอะไร
หวินนี่เป็นเมฆ
ฟ้ากับเมฆ
ฟ้ากับเมฆ
แล้วมันเป็นคำมงคลหรืออันนี้ให้มามัน
คำธรรมชาติ เป็นคำเขาเรียกว่าเป็นคำธรรมชาติ
แล้วธรรมชาติ
ทีนี่เป็นก็ธรรมชาติของฟ้าในฟ้าเนี่ยย่อมมีเมฆขาวเมฆขาวย่อมมีความเปลี่ยนแปลง
ฟ้า เมฆ
คือเป็นปริศนาธรรม
ปริศนาธรรมเพื่อสื่อให้มนุษย์หรือให้คนเรา
สื่อให้ว่าในธรรมชาติต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อ๋อถ้าเปลี่ยนแปลงแล้ว
มึงไปดูเลยมึงไปดูวิงนี้ไม่มีความแน่นอนเลยอนิจจัง
อืมเมฆ
สองคำนี้พูดถึงความว่าอนิจจัง
อ๋อว่าเออไม่อนิจจัง
เป็นอนิจจังไม่ใช่ไม่อนิจ
และ เป็นอนิจจังนะและเราจะมีวิธีบริหารความอนิจจังของฟ้าและก็เมฆหมอกนี้ได้ยังไง
อ้าวคุณก็ต้องมีปัญญาที่จะรู้เท่าทัน
อ๋อเท่าทันปัน
สมมติว่าเวนี้เรามองแล้วว่า จะเกิดพายุอ่ะแล้วคุณออกเรือทำไม
อืม
คุณออกเรือไปก็ต้องเจอพายุก็ลำบาก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เขาเรียกว่าดูฟ้าดูเมฆ อีกก็จะรู้ว่าจะมีพายุหรือว่ามีสิ่งที่จะ
อ๋อ
ไม่ปลอดภัยเข้ามาหรือเปล่า
อ๋อ
ก็เมฆก็คือว่า พูดอย่างง่ายๆอันนี้สื่อถึงปรัชญาในการเปลี่ยนแปลงที่จะดูเคราะห์ก็รู้กรรมรู้อะไร
โอ้ถ้ารู้สองอย่างนี้รู้ข้อกรรมได้เหรอ
รู้วิบาก ก็รู้ว่ารู้เทียนฟาง
อ๋อเพราะว่าบางทีอะฟ้าอยู่นี่แต่ว่ามีเมฆหมอกมาบอกว่าเหมือนกับราหูอะไรอย่างนี้เหรอ
มีเมฆไม่มี ใช่มีเมฆมาบังมีมั่งมีเมฆมาเป็นกำลังมีเป็นฝนมีเมฆเป็นฉายหุงฉายหุงเห็นไหมบางแท่นแดดออกสวยฉายหุงเขาเรียกว่าฉายวิง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ฉายวิง ถ้าว่าเป็นเป้าเป้านี่แปลว่ารุนแรง มึงเมฆที่รุนแรงก็จะมีพายุใหญ่
อ๋อ
ที่กูบอกว่าพอเรารู้ว่าฟ้าเป็นอย่างนี้พระอาทิตย์ทำไมสีอย่างนี้เป็นอย่างนี้ปั๊บอุ้ย เดี๋ยวจะมีพายุเราก็ไม่ออกเราก็ปลอดภัย
อืมครับ
ใช่ไหม เหมือนกับไอ้โมแกนเขามองทะเลมองฟ้าโอ้โหท้องฟ้าอย่างนี้ทะเลอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นไปอาศัย เทพเจ้าภูเขาอีกก็รอด
อืม
อีกก็ไม่ถูกสึนามิ ฆ่าแม้แต่คนเดียวหมาตัวเดียวยังไม่ฆ่าเลย
อืม
เพราะเขาวิ่งขึ้นไปหาพระเจ้าภูเขาหมด
อืม
เนี่ยที่มาของคนต่างประเทศทึ่ง เพราะเมื่อก่อนว่าไม่มีจริงอะไรแต่ทีนี้ มันเป็นหนึ่งที่เป็นศาสตร์ของธรรมชาติที่ พวก บรรพบุรุษเขาสืบทอดมาถาเห็นอย่างนี้แล้วต้องรีบไปหาอย่างนี้
อื้ ม อืม
แต่จะทำยังไงให้เขาเชื่อเพราะต้องบอกเป็นเทพเจ้าเขาถึงเชื่อเขาถึงจะยอมไปพึ่ง
อืม
ปีศาจอันนั้นปีศาจทะเลจะมาแล้วต้องวิ่งขึ้นไปหาเทพเจ้าเห็นไหมมัน ปีศาจทะเลมาเนี่ยเราไปหาพระเจ้าที่บนภูเขาน้ำมันขึ้นไม่ถึงนี่หมดปัญญาปีศาจต้องแพ้ไป
อืม
นะ
อืม
เลยกลายเป็นว่าปีศาจแพ้เทวดาขุนเขา
อืม
เห็นไหม
ครับ อันนี้
เข้าใจยัง อันนี้เขาก็จะมาเล่าเป็นประวัติมาเชิงเป็นประวัติ
อันนี้หัวใจก็คือว่า
เหมือนกับพระสูตรอะ
ครับ อันนี้ก็สรุปหัวก็คือว่ารู้ฟ้าดิน
หัวใจก็คือรู้ฟ้าดิน รู้ความอนิจจังฟ้าดินความเปลี่ยนแปลงของฟ้าดิน คุณรู้คุณย่อมที่จะสามารถที่จะหาวิธี รับความจริงแล้วจัดการบริหาร